ผมอยู่กับ S&K วัยรุ่นคานยกมันนะครับ วันนี้ ช่วงบ่ายนี้นะครับเป็นการเชื่อม เขาเรียกว่า แขนในเนาะหรือว่าอาร์มในนะครับ ผมวันนี้ อันนี้นะครับ ผมใช้เป็นเหล็กหน้าสามนะเหมือนกันเลยกับเสานะครับ เหล็กหน้าสามตอนนี้พี่กำลังเชื่อมอยู่นะครับผม ตัวเนี้ยผมจะใช้เป็นเหล็กหน้าสามยาวประมาณ1.80 เมตรนะครับ แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องมีหักคอลงนี่หักตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ยหักลงไปอีก ไฟกระเด็นใส่ <laughs> นะครับ เป็นการที่ว่าตัวเนี้ยมันจะแข็งแรงกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กหนาเนาะเป็นเหล็กรางนะครับ เราใช้เหล็กรางในการขึ้นรูปเอานะครับผม แล้วก็อันนี้เนาะเป็นเสานะครับ ผมเป็นเสา หน้าสามเหมือนกันนะครับ หน้าสามอันนี้รู้สึกจะยาวประมาณ1.90 เมตรนะครับ1.90 เมตรประมาณนี้นะตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้เจียนะเดี๋ยวผมต้องเจีย เดี๋ยวผมจะเจียขัดตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจียขัด หมดเลยตัวเนี้ยเจียขัดหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวค้ำไฮดรอลิกเนาะ ไฮดรอลิกผมจะตั้งตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้บังไม่บังสายตาของ ลูกค้านะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมตรงนี้เราใช้เหล็กรางเลยนะครับ นี่คือรอยเชื่อม รอย นี่ไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวเราขัดอีก นะครับ เดี๋ยวเราขัดอีก เป็นไงครับ
เก็บไม่ดี
เก็บไม่ดี
เก็บไม่สวยอย่างนี้ดีกว่านะ เก็บมันห่าง
อันนี้คือช่างเชื่อมมือพระการนะครับผม มือหนึ่งอีกมือหนึ่งขาดฮะ นะครับ อันนี้ยาวกี่นิ้วเนี่ยกี่เมตรเนี่ยพี่
ไม่รู้จะเก็บไว้
อันนี้ยังไม่ได้หักคอลงใช่ไหมพี่
ต้องตัดเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องมีการอันนี้อีกเนาะ ตัดแล้วก็ mark ลงหักคอนะครับผม ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเชื่อมเหล็กหนาได้ดีเหมือนกันนะครับผมผลงานเรามาดีอยู่เนาะอันนี้คือแขนในนะครับ อันนี้คือแขนนอก หรือว่า arm ตัวนอกนะครับผมเนี่ย หนักอยู่นะครับผมเนี่ย เหล็กหน้าสี่นะครับใช้เป็นเหล็กหน้าสี่เลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนตรงนี้เนาะไม่อยากเป็นเหล็กรางนะครับ เป็นเหล็กกล่องก็ได้เนาะโอเคครับ เนี่ย อันนี้ติดตั้งกับยันม่านะครับ ยันม่า45แรงเนาะ45แรงคันล่างนะครับผมเดี๋ยวมันต้องมีการเชื่อมตรงนี้ เชื่อมใส่บูทตรงนี้อีกทีนึงเพราะว่า ถ้าไม่งั้นนะมันจะไม่สามารถ ยึดกันได้ เดี๋ยวผมจะหาให้ดู นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยเราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางตีนไว้ วางขาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ยื่นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นโครงขึ้นมา กระบอกไฮดรอลิกอาจจะยื่นมาประมาณนี้เลย2 เมตรนะครับผม แขน arm ในจะยื่นมาเนาะ แล้วก็จะกดลงมาอีก นะครับเพื่อที่ว่าให้แขน ข้างในยืดลงมาได้อีกนะครับผม ระบบไฮดรอลิกนะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการแยกออกนะครับ แยกออกจากแป้นน้ำมันเนาะ เราจะไม่ใช้ ร่วมกับใบมีดหน้าแล้วก็ผานหลัง นะครับ ลูกค้าใช้ได้ปกติเลย ทั้งใบมีดหน้าแล้วก็ผานหลัง นะครับ ใช้ได้ปกติเลย อันนี้จะเป็นการเชื่อมฝั่งแรกฝั่งสองเลยพี่ ฝั่งสองละ ฝั่งสอง ใช่ครับ ก็จะใช้ เดี๋ยวเหลือแป้น เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นเพจนะครับใส่นี้อีกทีนึงเนาะแล้วก็ใช้น็อตสามหุนในการยึดติดนะครับ กับตัวรถเนาะครับ เนี่ยครับผมเหล็ก อันนี้จะเป็นเหล็กสระหน้าสี่เนาะหน้าสี่ นี่หน้าสามผมสั่งมาเพิ่มนะครับ ผมสั่งมาเพิ่มอีก นะครับ นะให้ดูบรรยากาศในการเชื่อมนะครับผม ก็ของเราทำจริงนะครับรับประกันให้เนาะชุด control นะครับ ชุด control นะครับ ชุด control สายไฮดรอลิก แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกนะครับ ผมรับประกันให้6 เดือนนะครับผม แตก ระบบแตกขาดรั่วซึมนะครับภายใน6 เดือนเราเปลี่ยนให้ฟรีเนาะ ค่าติดตั้งนะครับ ผมค่าติดตั้งเราค่าติดตั้ง500 บาทนะครับสำหรับในเขตจังหวัดเนาะ ราคาสินค้านะครับ อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ผมยังไม่รวมค่าขนส่งเนาะสำหรับต่างจังหวัดนะครับ ในกำแพงเพชรนะครับ หรือว่า ในจังหวัดกำแพงเพชรนี่ ผมส่งให้ฟรีนะครับ ผม แล้วก็ขอค่าติดเป็นค่าช่างนะครับ500 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับ เราคิดกิโลละ10 บาทนะครับ ผม กิโลละ10 บาท กิโลละ10 บาท แล้วก็ ยังไม่รวมค่าช่างนะครับ ผมค่าช่าง1,000 บาทนะครับ ผม ถ้าไปต่างจังหวัดเนาะ อยู่ที่ระยะทางใกล้ไกลนะครับ แต่ราคาสินค้าเรานะครับ อยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทครับผมใช้เหล็กอย่างดีครับเหล็กรางทั้งนั้นเลย หนาแข็งแรงทนทานนะครับรับรองยกได้สบายๆ ตอนนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้โครงใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเหลือแต่ระบบไฮดรอลิก นะครับเราจะระบบไฮดรอลิก ถ้าเป็นตอนนี้ของเรารับเป็นผานขุดด้วยแล้วก็ ผานชักล่องด้วยนะครับถ้าซื้อกับเรานะครับ จะเป็นทั้งผานชักล่องเนาะผานยกล่องผานขุดนะครับ แล้วก็ ระบบคานยกมันเนาะครับ3อย่างนะครับ เราสนนราคาอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ ผม3อย่างเลยนะครับ ได้ทั้งคานยกมัน นะครับคานยกมันแล้วก็ผานทัว ผานชักล่อง แล้วก็ผานขุดมันนะครับ ผม แล้วก็ ค่าขนส่งกิโลละ10 บาทสำหรับต่างจังหวัดนะครับ ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผมขนส่งฟรีนะครับ แล้วก็ ค่าติดตั้ง สำหรับในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ500 บาท แล้วก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับ1,000 บาทนะครับ ผม ของเรานะครับเพิ่งเปิดมาแรกๆเนาะก็จะมี ยังไม่เยอะนะครับ สนใจสั่งจองตอนนี้ได้เลยนะครับ ผมสั่งจองได้แล้วก็ ถ้ายังไงถ้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดโทรมาที่เบอร์ 0982901862 ได้นะครับผม โทรเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ ในคลิปนะครับ ส่วน ท่านใดที่มาจากทาง Facebook หรือว่า TikTok นะครับ หรือว่าทางYouTube นะครับ บอกว่าผมมาจากทาง YouTube ครับ มาจากทาง TikTok มาจากทาง Facebook เรามีส่วนลดให้นะครับผมสำหรับ ผ้าเขียวนะครับ หรือผ้าลี่นั่นเอง ผ้ายกมันเรามีส่วนลดให้นะครับ ผ้ายกมันนะครับ อยู่ที่ราคาผืนละ250 บาทครับผม2 เมตรคูณ2 เมตรครับ ความยาวนะครับ เย็บด้วย มือนะครับ ใช้ระบบเย็บด้วยมือเอา เพราะว่าจะได้แข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่า นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีส่วนลดของผ้าลี่ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มาจากทาง TikTok หรือว่าทาง Facebook หรือว่าจากทาง YouTube นะครับ เราก็จะมีส่วนลดผ้าลี่ให้สั่ง10 ผืนเราก็จะมีส่วนลดให้นะครับ 10% นะ ถ้าท่านใดนะครับ ที่ว่าสนใจเป็นโครงกับแขนอย่างเดียวนะครับ แต่ไม่เอาระบบ control เรานะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ30,000ครับผม ราคาจะอยู่30,000ครับ ถ้าไม่เอาโครงนะครับไม่เอากระบอกไฮดรอลิก ไม่เอาชุด control ตัวใหม่นะครับ คือจะใช้เป็นของ ใบมีดหน้าเนาะสมมติอาจจะใช้เป็นของใบมีดหน้านะครับ อย่างของยันม่าเนี่ยจะใช้เป็นของยันม่าก็ได้นะครับ ก็ถอดจากข้างหน้าใส่เข้าไปแล้วก็คิดราคาที่ 28,000 ถึง 30,000 บาทครับ อยู่ที่ว่าเป็นรุ่นรถนะครับ เป็นรุ่นรถแล้วก็เป็นขนาดรถนะครับ ยิ่งใหญ่เราก็ต้องมีการบวกเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นที่ว่า คุณลูกค้านะครับ ถ้าสนใจตอนนี้นะใจจองตอนนี้นะครับ ภายในเดือนนี้ภายในเดือนหน้านะครับกุมภาเนี่ย10ตัวแรกครับผมจะมีส่วนลดให้นะครับ ผมจะมีส่วนลดให้อยู่ที่ราคา 34,000 บาทนะครับผม 34,000 บาทนะครับ เอาลดให้เนาะแล้วก็ค่าติดตั้ง 500 บาทเหมือนเดิมนะครับสำหรับในเขตจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับผมในช่วงนี้ก็จะให้ดู รอยเชื่อมกับการเชื่อมนะครับ หมดไปแล้วหนึ่งเส้น <laughs> นี่เคาะได้เลยใช่ไหมพี่ โอ้ร่อนเลย อันนี้ต้องเจียอีกทีนึง
เยอะ เข้าล่างไม่ได้ เข้าไปร่อง
อันนี้เราต้องเชื่อมปิดเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวไปเช็คก็ตัดองศาใส่ทีมั้ง
โอเคครับผมถ้าสนใจไงก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0982901862 ได้นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ 0982901862 นะครับผม S&K วัยรุ่นคานยกมันนะครับผม หรือจะเป็นช่องติดต่อทาง YouTube ก็ได้นะครับผมพิมพ์ไปเลยว่า S&K วัยรุ่นคานยกมันนะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ มีแฟนเพจด้วยนะ เป็นS&K วัยรุ่นคานยกมันนะครับผม หรือว่าทาง TikTok ก็จะเป็นชื่อเดียวกันเลย S&K วัยรุ่นคานยกมันนะครับผม ก็วันนี้จบกันไปด้วยกับการดูรอยเชื่อมที่สวยนะครับผม ไม่มองไฟนะแสบตานะ